กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะมาพบกับ Samart Channel อีกแล้วมื้อนี้เราก็จะมาเบิ่งอัปเดต"บึงธาตุหลวงให้ทุกคนได้เห็นนำกันเนาะทุกคนก็คือมี เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าให้บ่มาดเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าไปอัปเดต"บึงธาตุหลวงให้เบิ่งแด่เนาะก็ถือว่ามื้อนี้ว่าบ่มาดก็อยู่ใกล้ๆนี่เนาะมีแต่ว่าเพิ่นขอมาก็จัดไปเนาะก็ถือว่ามาอัปเดต"บึงธาตุหลวงให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใดเนาะช่วงนี้เนาะ ก็คือมื้อนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่หรอวะ วันที่สิบบ่สิบปลายแล้วเนาะ หรือว่ายังบ่ฮอดวะ เฮาก็บ่จื้อมื้อเนาะแต่มื้อนี้นี่แหละทุกคน ก็คือมื้อนี้จะเป็นมื้อวันพุธนะเออแต่เฮาบ่จื้อมื้อว่าแม่นวันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ แต่เพิ่นก็ขอมามื้อเช้านี่แต่เฮาก็ออกมาเลยเนาะ ก็มีตามนี้เลยทุกคนก็มีคนมาออกกำลังกายปกติเนาะ ที่เฮาจากการสังเกตเฮาขี่รถมาแล้วครับวันนึงเฮาสิขี่รถอ้อม บึงธาตุหลวงนี่ไปเนาะ แล้วก็มีคนมาถ่ายรูปเซลฟอกเซลฟี่อย่างพักผ่อน ออกกำลังกายแถวนี้ปกติแล้วเนาะ อ่า ถือว่ากว้างใหญ่พอสมควรนะบึงธาตุหลวงนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็ตะเวนกำลังจะตกดินนั่นเองเนาะ เนาะ ตะเวนกำลังจะตกตัวอ่าตึกนี้จะเป็นตึกที่เป็นคนจีนมาสร้างนะ ก็มีคนมาออกกำลังกายขี่รถออกรถขี่เป็นอย่างหลายๆอยู่ทางพุ้นแห้งหลายเลย ทางนี้ อยู่ทางพี่ไปทางฮอดทางแจสุดพุ่นเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะขี่รถเลาะไปเลย เลาะไปเบิ่งนำกันเนาะโอเคไปขี่รถเลาะเบิ่งกัน โอเคเนาะทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้เรากำลังสิขี่รถเลาะไปบึงธาตุหลวงนั่นเองเนาะก็คือแบบ จะเบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆบึงธาตุหลวงให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าเป็นอะไรเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นวันที่แปดเดือนสิบสองปีสองพันสิบเอ็ดนั่นเองเนาะคือว่าเมื่อกี้ผมอาจจะบ่ได้เตรียมอิหยังมานะก็เลยแบบยังบ่จื้อมื้อหยังแต่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่แปดนั่นเองเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นปกติเรียบร้อยเนาะก็มีผู้คนหลากหลายที่เพิ่นกำลังที่มาออกกำลังกายอย่างต่างๆแล้วก็เป็นบ่อนผ่อนคลายอย่างเนาะก็คือแบบทุกคนได้รู้แหละเนาะว่าเป็น ศูนย์รวมออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวผ่อนคลายอย่างต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็น อยู่จุดศูนย์รวม ออกกำลังกายแห่งนี้นะ จะมีคนมาขี่รถถีบบ่ว่าจะเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่หยังก็หลากหลายก็สามารถมาได้ละทีนี้ก็ถือว่าบ่ได้จำกัดบริเวณหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะก็คือแบบเปิดเป็นทางการแล้วเนาะก็คือแบบบ่ได้อ่าให้ทุกคนได้กักตัวอิหยังเนาะก็คือได้ออกบ้านมาได้หมดถือว่ามื้อนี้นั้นถือว่ามีคนออกมาอย่างหลวงหลายเลยทุกคนก็คือแบบจากการสังเกตเนาะที่เราถ่ายมาเนาะถือว่ามีคนออกมาออกกำลังกายแถวนี้เนาะนี่แถวนี้ก็มีเนาะอ้อมบึงธาตุหลวงเลยเดี๋ยวเราจะไปฮอดทางพุ่นทางบ่อนนั้นที่จุดใจกลางแล้วเราจะแวะแล้วก็สิถ่ายรอบๆให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเป็นแนวใดนั่นเองเนาะหลักๆก็จะเป็นมีอันนั้นเนาะมีคนมาออกกำลังกายขี่รถถีบนะขี่รถถีบอิหยังต่างๆอยู่แถวนี้ขี่รถถีบแล้วก็ย่างแล่นประมาณนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าเด็กน้อยอิหยังก็สามารถมาได้นะเดี๋ยวเราไปฮอดจุดอยู่ที่บ่อนนั้นที่ลงไปอ่าถ่ายวิวอิหยังทางด้านนั้นนะเราสิลงไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะแต่นี่ก็ตะเวนกำลังจะตกดินแล้วทุกคนคือแบบอยู่ทางพุ่นก็แจ้งอิหยังประมาณนี้นะแบบมันสิตกดินแล้วแล้วก็มีคนหลากหลายนะที่เพิ่นมานี่แล้วก็มาวอล์กเซลฟี่แล้วก็อยู่ทางด้านลุ่มหั้นก็ถือว่ามีคนอิหยังเพิ่นก็มาขายสินค้าหรือว่ามาถ่ายคลิปอิหยังต่างๆเนาะเราก็บ่อาจจะรู้นำเพิ่นแต่ก็จะประมาณนั้นแหละทุกคนก็ถือว่าต้นมะพร้าวอิหยังมันก็ใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะถือว่ามาอัปเดตในมื้อนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันก็ถือว่ากกมะพร้าวก็ถือว่ามันมีความเขียวขึ้นมาแล้วทุกคนก็ถือว่ากกมะพร้าวใหญ่แล้วเนาะเออกกมะพร้าวก็เป็นกกหนึ่งที่มันต้านลมอิหยังได้หั้นนะทุกคนก็คือถ้ามาปลูกอยู่กลางแจ้งอิหยังประมาณนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยเหมาะสมสำหรับอ่าพื้นที่แบบนี้เลยเพิ่นจึงเลือกเป็นต้นมะพร้าวนั่นเองเดี๋ยวนี้ก็ตะเวนจะตกดินนะทุกคนเดี๋ยวเราเล็งแสงถ้ามุมเทิงนี้ก็จะเห็นเนาะแบบนี้เดี๋ยวแตะเบิ่งทางเทิงปรับกล้องหน่อยหนึ่งก่อนอ่าทางลุ่มนี้ ກໍຖືວ່າມີຄົນນີ້ຢ່າງເພິ່ນກໍມາຖ່າຍຮູບຫຼືມາຖ່າຍ ເອັມ ວີ ຫຼືວ່າມາຂາຍສິນຄ້າຢ່າງປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ ຢູ່ທາງດ້ານນີ້ກໍມີເນາະ ອ່າ <laughs> ກໍຖືວ່າມີຄົນມາຖ່າຍຮູບຢ່າງຫຼາຍເລີຍ ເອີ ບ່າວໆສາວໆຢ່າງເພິ່ນກໍມາ ສ່ວນເຮົາອັນບໍ່ມີຜູ້ໃດມານຳເນາະ ກໍມາຄົນດຽວ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເປັນລູກຜູ້ຊາຍຕ້ອງເຂັ້ມແຂງ ກໍຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຄືແບບມາອັບເດດໃນມື້ນີ້ກໍຈະເປັນແນວນີ້ເນາະ ອ່າ ດຽວລົງໄປດ້ານລຸ່ມແລ້ວໄປເບິ່ງນ້ຳຢູ່ນຳກັນຢູ່ໃນລຸ່ມທຸກຄົນ ກໍຄືແບບດຽວນີ້ເຮົາກໍຢູ່ແຖວບໍລິເວນນ້ຳບຶງທາດຫຼວງນັ້ນເອງເນາະ ຈະເປັນສູນລວມບຳບັດ <laughs> ນ້ຳເສຍຢ່າງປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ ນີ້ ແຕ່ຖືວ່າເປັນບຶງກວ້າງໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະ ກໍອາດຈະມີປາຢູ່ເນາະ ນີ້ ມີເຫັນໄດ້ເຫັນປາບ້ວນอย่างอยู่ ປາບ້ວນอย่างเนาะ แถวนี้ นี่ทางนี้ก็จะเป็นวงในนะที่เป็นย่างออกกำลังกายแถวนี้ก็ได้นะ เออ รถเฮาอยู่ไสแล้วบัดนี้ เออ อยู่ทางนู้น นี่ไปพุ่น จะเลาะเบิ่งทางนี้น้อยนึงอะ ผมเฮาก็ถือหมวกกันน็อกเนาะ ถือหมวกกันน็อกแล้วใส่ขี่รถจักรมา เพราะว่าเฮายังบ่ทันมีรถใหญ่นะ อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน นี่ นี่ครับ ฟูตึกใหญ่ๆเลย เดี๋ยวถ่ายรูปวันนี้กัน เพื่อได้ฟิลเตอร์มาหนึ่งอ่ะ หนึ่ง แน่ ตะเวนตกแล้วว่าดิน โอ้ นี่ ทางนี้ก็ตะเวนตกมืดเข้ามาแล้ว เออ แต่นะเอาแจ้งนิดนึง นี่ครับ น้ำไม่อย่างก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่ ช่วงนี้ก็ถือว่าแหละ จะเป็นฤดูหนาวนะ โอ้ มีกุ้งด้วยนี่ มีกุ้งด้วยนี่ เดี๋ยวปิ้นกล้องนั้นไปก่อน ຖ້າເຮົາມີໂດຣນອີ່ຫຍັງເນາະ ເຮົາກໍສາມາດ ອ່າ ບິນແຖວນີ້ນະທຸກຄົນ ບິນເບິ່ງພາບມຸມສູງໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ແຕ່ອັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີໂດຣນນະ ບໍ່ທັນມີໂດຣນ ແລ້ວກໍແບບໄດ້ຖ່າຍແບບບັນຍາກາດນີ້ໄປກ່ອນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ ແຕ່ຖ້າມື້ໃດມີໂດຣນແລ້ວບໍ່ວ່າຊິບິນແຖວນີ້ເນາະ ບິນອ້ອມບຶງທາດຫຼວງເລີຍ ຄືຊິງາມດີນະ ຖືວ່າມື້ນີ້ຈະເປັນອັບເດດ"ບຶງທາດຫຼວງ"ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ถือว่ามีคนหลากหลายนะมาออกกำลังกายในมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ทางวงในนะ วงใน ตรงนี้จะเป็นวงในนะ เป็นอ้อมบึงธาตุหลวงเลย เป็นทางแล่นออกกำลังกาย แล้วก็นั้นจะเป็นทางรถ แต่นี้จะเป็นทางคนย่างนะ อันนี้ทางคนย่างนะ ทางคนย่างหรือแล่นออกกำลังกายแถวนี้ แต่ทางนั้นก็ออกกำลังกายได้ แต่จะเป็นทางรถบวกทางรถพร้อมเนาะ โอเค เดี๋ยวออกไปแต่เบิ่งทางด้านนอกอีกน้อยหนึ่ง อยากมืดเข้ามืดเข้าแล้วเนาะ เป็นกบ ถือว่ามีคนมาออกกำลังกายหลายนะทุกคน นี่ ถือว่าเพิ่นมีการมาขายสินค้าประมาณนี้นะทุกคน มารีวิวสินค้าเนาะ อยู่ทางด้านลุ่มก็มี ນີ້ຕາເວັນກໍຕົກດິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. <laughs> ຢືນໄປເລີຍ. ເກັ່ງເລີຍ. ແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ມາຮອດໄລຍະນີ້ບ່າວມາດກໍຈະໄດ້ອຳລາທຸກຄົນໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍສາມາດກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວມາດໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້. ກໍຄືມື້ນີ້ບ່າວມາດກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມີແຕ່ພາທຸກຄົນມາອັບເດດເບິ່ງບຶງທາດຫຼວງຕາມທີ່ เอฟ ซี ຂໍມາເນາະ ແລ້ວກໍຈັດໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເນາະ. ຖືວ່າມາອັບເດດແລ້ວກໍຖືວ່າປົກກະຕິແລ້ວ ປົກກະຕິແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄືມີຄົນມາອອກກຳລັງກາຍຢ່າງຫຼວງຫຼາຍເລີຍມື້ນີ້. ນີ້ ທາງນີ້ກໍຕາເວັນກໍຕົກດິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ທີ່ເຮົາເລາະມາທາງດ້ານນັ້ນເນາະ ກໍຖືວ່າສວຍງາມອີ່ຫຼີ. <laughs> ແຖວນີ້ເປັນສູນລວມອອກກຳລັງກາຍ ແລ້ວກໍບ່ອນຜ່ອນຄາຍຫຍັງຕ່າງໆ ທີ່ຄົນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້. ຖ້າຜູ້ໃດຢາກອອກກຳລັງກາຍກໍສາມາດມາໄດ້ເນາະ. ແຖວນີ້ກໍຖືວ່າເປັນປົກກະຕິຮຽບຮ້ອຍ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຈະຈົບພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.